ได้ยินที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เองก็มีฐานะยากจนนะครับฉะนั้นการจะเปิดรับบริจาคเงินทุนถ้าจะหวังจากชาวบ้านในพื้นที่เองคงจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยฉะนั้นผู้ใจบุญนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่หน้าเว็บไซต์ของโรงพยาบาลมายอสแกนแอปพลิเคชัน คิว อาร์ Code ต่างๆเลือกบริจาคเข้าบัญชีของโรงพยาบาลได้โดยตรงนะครับและอีกโครงการหนึ่งตอนนี้ครับมีอาสาสมัครซึ่งเป็นชาวมายอของอาสาได้ออกวิ่งประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อให้ผู้ที่สนใจมาร่วมบริจาคด้วยโดยจะวิ่งไปทั่วทั้งประเทศไทยนะครับระยะทางกว่า สี่พัน กิโลเมตร นี่คือนายอับดุลสารีเตะชาวอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีที่อาสาออกวิ่งเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการจัดซื้อที่ดินเพื่อขยายโรงพยาบาลมายอจาก สามสิบ เตียงเป็น หกสิบ เตียงออกวิ่งมาตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับจากจังหวัดยะลาวางแผนไว้ว่าจะวิ่งผ่าน เจ็ดสิบ จังหวัดรวมระยะทาง สี่พัน กิโลเมตรคาดว่าใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนเพื่อให้ผู้ที่สนใจร่วมบริจาคระดมทุนด้วยกัน นายแพทย์นิรันดร์วิเศษสมิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมายอบอกว่านายอับดุลเป็นจิตอาสาชาวมายอที่เขาเองก็มาใช้บริการของโรงพยาบาลจึงเห็นปัญหาและอยากจะช่วยเหลือด้วยการวิ่งประชาสัมพันธ์
ปกติเนี่ยแกจะวิ่ง วิ่งเพื่อ รับเงินบริจาคสำหรับ ช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรอยู่แล้ว แล้วแกก็เคยวิ่งจากเบตงขึ้นไปถึงแม่สาย ประมาณปีหกสองหกสามเนี่ยนะฮะ เพื่อรับเงินบริจาคแล้วก็ซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในสามจังหวัด หลังจากที่แกมาโรงพยาบาลบ่อยๆ เนื่องจากแกเป็นอาสาสมัครขององค์การบริหารส่วนตำบลตำบลสกรรม แกมาโรงพยาบาลพาคนไข้มาแล้วเตียงเราไม่พอ แกก็รู้สึกอึดอัด แกก็บอกว่าแกอยากจะช่วยปีนี้แกจะวิ่งให้อีกรอบหนึ่งให้ ซื้อที่ดินเพื่อให้โรงพยาบาลมีที่ขยายสามหกสิบเตียงเนี่ยนะฮะ ก็ชื่อพี่อับดุลสาลีเตะนะฮะ เป็นคนตำบลสกรรมอำเภอมายอเนี่ย แล้วแกก็ได้เริ่มวิ่งไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบหก
ซึ่งทางทีมแพทย์ของโรงพยาบาลมายอจะคอยลงพื้นที่ดูแลด้านสุขภาพของครอบครัวนายอับดุลซึ่งมีเด็กและผู้สูงอายุและจะติดต่อนายอับดุลผ่านทางโทรศัพท์เพื่อติดตามและช่วยเหลือหากเกิดกรณีฉุกเฉินรวมทั้งให้คำปรึกษาด้านสุขภาพของนายอับดุลและญาติอีกสองคนที่ติดตามไปด้วย ด้านครอบครัวและญาติของนายอับดุลต่างบอกว่ารู้สึกดีใจครับและส่งกำลังใจให้นายอับดุลที่ตัดสินใจวิ่งเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาล โดยก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอับดุลเคยวิ่งระดมทุนเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลมาแล้ว สาม แห่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งโรงพยาบาลมายอมาแล้วด้วยครับรวมกว่า ห้าแสน บาท ซึ่งครั้งนั้นโรงพยาบาลก็ได้ทุนไปจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หนึ่งเครื่อง และก่อสร้างอาคารห้องทันตกรรมให้บริการเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งห้องครับ